โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็กลับมาพบกับผมกล้าอีกเช่นเคย ซึ่งในวันนี้เสียงผมอาจจะแปลกหูไปนิดนึงเพราะว่าผมไม่ได้หยิบไมค์มาด้วยนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องใช้ไมค์หูฟัง iPhone ไปก่อนเนาะ เอาเป็นว่าถ้าฟังรู้เรื่องก็โอเคนะครับผมสำหรับเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้จะเป็นเรื่อง Git นะครับ ไปเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า อย่างแรกนะครับ Git คืออะไร เจ้าตัว Git นะครับ มันคือระบบ Version Control ที่จะมาควบคุมการเปลี่ยนแปลงไฟล์ต่างๆ Version Control คืออะไรใช่ไหมครับ Version Control เนี่ยก็ตรงตัวเลยเนาะ Version Control แปลว่าควบคุม เขาจะเป็นตัวที่ควบคุมเวอร์ชันต่างๆของโปรเจกต์เราได้ สมมุติเราทำงานงานหนึ่งทำโปรเจกต์หนึ่งแล้วมีหลายๆเวอร์ชันนะครับ ตัว Git เนี่ยเขาก็จะมา cover ตรงนี้ให้เราสามารถจัดการกับเวอร์ชันต่างๆได้ง่ายขึ้นนั่นเองอ่ะถ้าทุกคนยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะ อย่างภาพด้านซ้ายเนี่ย สมมุติว่าทุกคนยังไม่รู้จัก Git เนาะ สมมุติว่าเราอยากจะทำโปรเจกต์หนึ่งแล้วมันมีหลายเวอร์ชันมากๆ สิ่งที่เราทำได้คืออะไรครับ ก็คือเราจะต้องเซฟไฟล์ต่างๆ เป็นแต่ละเวอร์ชันแบบนี้ใช่ไหม my project my project done done final done final fix done for real อะไรอย่างเงี้ย คือไฟล์ในแต่ละเวอร์ชันเนี่ยมันก็จะมีเยอะมากๆ สมมติว่ามีสัก100เวอร์ชันเนี่ย ไฟล์เต็มเครื่องไปหมดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะจัดการตรงไหนยุ่งยากไปหมดถูกไหมครับ ทีนี้เจ้าตัว Git เนี่ยเขาก็จะมาช่วยเราในการแก้ปัญหาพวกนี้นั่นเองนะครับ ให้เราสามารถจัดการไฟล์ในโปรเจกต์ของเราได้ง่ายขึ้น ยกตัวอย่างทางด้านขวามือเนาะ สมมติว่าใน Git ตัวนี้มีอยู่ 4 เวอร์ชัน First version 1.0 1.1 แล้วก็เวอร์ชัน Rickroll เราจะเห็นว่ามันมีตั้ง 4 เวอร์ชัน แต่ว่าในไฟล์โปรเจกต์เราเนี่ยมีแค่ไฟล์เดียวเนาะ เพราะฉะนั้นคือเราสามารถแบบย้ายเวอร์ชันต่างๆได้โดยที่ไฟล์เราไม่ต้องลบเครื่องนั่นเอง ตัว Git นะครับเขาจะช่วยในการ track ว่าไฟล์มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง แล้วเปลี่ยนไปยังไงเนาะ เขาจะ track ให้เป็นแต่ละเวอร์ชันเลย แล้วตัวเวอร์ชันพวกนี้เราจะเรียกมันว่าการ commit นั่นเองเนาะ นอกจากนี้นะครับ เจ้าตัว Git เนี่ยเขายังสามารถ revert commit ได้หรือว่า revert version ได้ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเวอร์ชัน Rickroll เนี่ยผมรู้สึกว่าไม่อยากใช้แล้ว ผมอยากไปใช้เวอร์ชันก่อนหน้าเนาะ ผมก็สามารถเนี่ยย้อนกลับมาใช้ได้เลยแบบทันทีเนาะ ง่ายมาก นอกจากนี้นะครับ ประโยชน์ของ Git ก็คือเราสามารถทำการแตก branch แตกกิ่งของโปรเจกต์ของเราออกไปได้ อย่างเช่นตรงนี้เป็นเวอร์ชัน 1.0 เนาะ เราจะเห็นว่าเวอร์ชัน 1.0 มีการแตกงอกกิ่งออกไปถึง 3 เส้นเลยเนาะ ถามว่าประโยชน์ของมันคืออะไร ก็คืออย่างเช่นการทำ cross platform สมมติว่าผมจะพัฒนาโปรแกรมหรือพัฒนาเกม แล้วผมต้องการให้เกมหรือโปรแกรมของผมเนี่ยใช้งานได้ทั้งใน Windows ทั้งใน Mac เราก็สามารถทำการแยกเวอร์ชันออกมาพัฒนาต่อๆกันออกไปได้นะครับ จริงๆ ประโยชน์ของมันเนี่ยมีมากกว่านี้อีก ไม่ใช่แค่กับการทำ cross platform เนาะอย่างเช่น ผมจะยกตัวอย่างกับประสบการณ์ที่ผมเคยทำมาแล้วกัน ผมเป็น game dev เนาะเป็นคนพัฒนาเกมนะครับเวลาที่ผมทำระบบต่างๆ กับเพื่อนเนี่ย ผมก็จะทำการแยกระบบออกไป เพราะว่าในเกมเกมนึงมันมีระบบหลายอย่างถูกไหมครับ มีแบบระบบผู้เล่นเนาะการเคลื่อนที่ระบบต่อสู้ระบบช่องเก็บของ UI อะไรเงี้ยคือระบบมันเยอะมาก การที่เราจะมาทำในเวอร์ชันเดียวเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เนาะมันจะทำให้ไฟล์เราแก้ไขยากมากๆ เราเลยต้องมีการแตกกิ่งออกไปว่าเส้นนี้เป็นของ UI เส้นนี้เป็นของระบบต่อสู้ มันก็จะทำให้เราสามารถติดตามการเปลี่ยนแปลง แล้วก็รู้ได้ว่าเส้นนี้เป็นยังไงความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้เราทำการเรียนรู้ทฤษฎีมาระดับหนึ่งแล้ว เราไปลองเล่น Git กันดีกว่าปะลองไปสร้างตัว local repository นะครับ หรือว่าเป็นตัว Git ที่ทำงานอยู่ในเครื่องเรานั่นเองสำหรับสิ่งที่ทุกคนจะต้องมีนะครับ requirement ก็คืออย่างแรกนะครับ เราจะต้องมีตัว Git client ก่อน Git client เนี่ยเขาก็มีหลายเจ้าเนาะไม่ว่าจะเป็น Git Kraken GitHub Desktop Git GUI อะไรพวกนี้ซึ่งมันมีหลายเจ้ามาก แต่ว่าครั้งนี้ผมจะขอยกตัวอย่างเป็น Git Kraken ในการสาธิตนะครับ ก็ไปดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยลิงก์อยู่ในสไลด์เนาะ กดลิงก์ตรงนี้ได้เลยเพื่อไปดาวน์โหลด อย่างที่ 2 ที่ทุกคนจะต้องมีนะครับ ทุกคนจะต้องมีตัว Account ของ Git ครั้งนี้ก็จะใช้เป็น GitHub ในการสาธิตก็ไปสมัคร Account GitHub ให้เรียบร้อยเนาะ อย่างสุดท้ายเป็น optional อย่างที่ 3 ก็คือถ้าใครมีแบบ Student Pro License เนี่ย ก็สามารถนำมาใช้ได้เพื่อปลดล็อกแบบพวกฟีเจอร์พิเศษของ Git Kraken นะครับ อ่ะ ผมจะให้เวลาทุกคนในการไปโหลด แล้วก็ไปสมัคร Account ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่เสร็จก็pause คลิปไปก่อนเนาะ ไป ผมจะต่อเลยแล้วกันเนาะ โอเค มาถึงขั้นนี้แล้วเราจะมาสร้าง local repository ในเครื่องเรากันนะครับ repository คืออะไรก็คือเป็นเหมือนพื้นที่ในการทำงานของเรานั่นเองในเครื่องของเราเนาะ local ก็คือเครื่องของเรา ขั้นตอนบอกว่าเมื่อเราติดตั้ง Git Kraken เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ล็อกอินตัว account ที่เราสมัครจาก GitHub ให้เรียบร้อย ล็อกอินเสร็จก็กด start local หรือว่าแบบกด Ctrl I ก็ได้เนาะในการสร้างโปรเจกต์อ่ะเดี๋ยวมาทำให้ดูนะครับอ่ะผมอยู่ใน Git Kraken แล้วเนาะผมก็กด Ctrl I ขึ้นมา มันก็จะมีหน้าต่างนี้เด้งขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะสร้าง local ตัวนี้เนาะ local only ตั้งชื่อโปรเจกต์ของเราให้เรียบร้อย สมมติว่าผมตั้งชื่อว่าเป็น my project นะครับ my project แล้วก็ initialize in เราจะเอาไฟล์นี้ไว้ได้ไหน ผมจะเอาไว้หน้า desktop แล้วกันเนาะ โอเค ผมจะเอาไว้หน้า desktop ปึ๊บ ทีนี้ก็ทำการกดสร้าง repository ได้เลยครับ ปึ๊บ อ่ะ ตอนนี้ผมก็ทำการสร้างตัว path หรือว่าตัวพื้นที่การทำงานของผมใน Git เรียบร้อยแล้ว มันอยู่ตรงไหนก็อยู่ในหน้า Desktop นี่ไง My Project ที่ผมได้สร้างขึ้นมานะครับ ในนี้ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ อ่ะ เมื่อเราทำการสร้างตัว repository เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้แบบที่ผมให้ทุกคนดูไป อย่างต่อมาเราต้องทำอะไร เราลองไปที่โฟลเดอร์ repo ของเราแล้วลองสร้างไฟล์แบบไฟล์ text ขึ้นมาสักอันหนึ่งเนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองดู มาที่โฟลเดอร์ repo แล้วก็สร้างไฟล์ text อะไรก็ได้สักอันหนึ่งนะ สมมุติตั้งชื่อว่า test แบบในตัวอย่างเลย test ปึ๊บ ทีนี้ไงต่อ กลับไปที่หน้า GitKraken แล้วกด view change นะครับ อ่ะ เรากลับไปที่หน้า GitKraken นี่เห็นไหมครับว่าเขาจะแจ้งเตือนว่ามีไฟล์เนี่ยถูกเปลี่ยนแปลง มีอะไรเปลี่ยนแปลงล่ะ ก็ตรงเนี้ยมี test เพิ่มเข้ามาเห็นไหม อย่างต่อมาก็คือเราจะกด stage all change เนาะ การกด stage all change หมายความว่าเราต้องการที่จะนำสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยทำการเซฟเอาไว้ อย่างนี้ผมจะเซฟตัว test ที่เราสร้างกันมา กด stage all change เลย พอกด stage แล้วเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เมื่อเรา stage all change เสร็จแล้ว เราก็มาตั้งชื่อตัวเวอร์ชันหรือว่าตัว commit ของเราว่าเราอยากให้มันชื่อว่าอะไร สมมติว่าผมอยากจะตั้งชื่ออันนี้ว่าเป็น file created ก็ได้แบบในตัวอย่าง อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อเวอร์ชันเนาะ แล้วก็ตัว description ตรงนี้ก็สามารถเขียนอธิบายได้ว่าเราทำอะไรลงไปเนาะ แต่อันนี้ผมขอไม่เขียนแล้วกัน เมื่อเสร็จแล้วเราก็กด commit change ได้เลยนะครับ ปึ๊บ นี่เราก็จะเห็นว่ามันจะถูกอัปเดตขึ้นมาแล้วเห็นไหมเวอร์ชันแรกของเราที่เราสร้างไฟล์ text ขึ้นมา อ่ะทีนี้ในสไลด์เขาให้ทำอะไรต่อทำเสร็จแล้วจะมีหน้าตาประมาณนี้ ก็แบบที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้เนาะ ขั้นตอนต่อมาลองไปแก้ไขไฟล์ text ที่เราสร้างขึ้นมาดูไปเราไปลองแก้กัน อันนี้คือ text ที่เราสร้างเนาะสมมติว่าผมจะแก้เป็นhello world ชึบอ่ะกด save ผมแก้ไขไฟล์ text แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นครับอ่ะเราไปเช็คใน Git เนาะเห็นไหมเขา track ให้ทุกอย่างจริงๆ อะไรเปลี่ยนแปลงไปเขา track ให้เราหมด อย่างนี้เราก็จะกดดูว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ถ้าผมกดคลิกที่ไฟล์นะครับ เขาก็จะเนี่ยมีการเขียนบอกว่าสิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือ hello world เนาะ จากเดิมที่มันเป็นช่องว่างเนาะ มีการเพิ่ม hello world เข้ามา โอเค ผมก็กด stage file change แล้วก็ตั้งชื่อเวอร์ชันเหมือนเดิม อยากให้ชื่อว่าอะไร เป็นเวอร์ชันอะไรดี ในตัวอย่างเราตั้งว่าอะไร 1.0 อ่ะ สมมติว่าเราตั้งชื่อว่าเป็น 1.0 ปึ๊บกด commit นี่ครับเราก็จะได้เวอร์ชันที่เราแก้ไขไฟล์ text เพิ่มขึ้นมาแล้วเห็นไหม ทีนี้ต่อมาเราพูดถึงเรื่องการย้อนเวอร์ชันไปตอนทฤษฎีถูกไหม และทีนี้เราจะย้อนเวอร์ชันยังไง สมมติว่าผมเนี่ยอยากจะ ไม่อยากได้เวอร์ชัน1.0 แล้วไม่อยากได้อยากได้ไฟล์ว่างแบบที่เราทำไว้ตอนแรก วิธีการย้ายเวอร์ชันแล้วก็กดคลิกขวาตัวที่เราอยากจะไปนะครับ แล้วก็มากด check out this commit ปึ๊บ เราก็จะเห็นว่า test ของเราเนี่ยก็จะไม่มีคำว่า hello world แล้ว นี่ครับ อันนี้คือประโยชน์ของ Git เนาะ มีแค่หนึ่งไฟล์ แต่ว่าเราสามารถโยกย้ายส่ายสะโพกกับเวอร์ชันได้ ก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น ก็มานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการสร้าง branch เนาะ เราเคยเกริ่นไปแล้วในช่วงทฤษฎี ทีนี้วิธีการสร้าง branch เนี่ยก็คือให้เราคลิกขวาที่ commit ที่เราต้องการ แล้วก็สร้างกด create branch here ได้เลยเนาะ อ่ะ เรามาดูกันใน Git Kraken สมมติว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ไฟล์ created นะ อยู่ commit นี้ ผมอยากจะแตกกิ่งออกมาจาก commit เนี้ย ผมจะทำยังไง ก็กดคลิกขวา แล้วก็กด create branch here เนาะ ผมอาจจะตั้งชื่อ branch อันนี้ว่าเป็นtest just test ทีนี้ใน test ผมลองเปลี่ยนแปลงไฟล์ใน test ดู test ผมไม่มีอะไร ผมอาจจะเป็น world hello <laughs> นะครับผมลองดูนะ ผมกด save แล้ว เขาก็แจ้งเตือนมา ผมก็ตั้งชื่อเป็น 1.1 แล้วกันอ่ะ 1.1 ปึ๊บ เห็นไหมครับว่าเราจะมี branch แยกออกมาแล้ว เนาะ ถ้าผมอยากแตกกิ่งไปอีกอ่ะอยากมีกิ่งเพิ่มอีกทำยังไง ก็สร้างกิ่งขึ้นมาเป็นtest 2ก็ได้อ่ะ test 2ชึบ ใน branch test 2ของผมก็ จะตั้งเป็น hello เฉยๆนะ ชึบ save ตั้งชื่อเป็น 1.2 นี่ครับทุกคนเราก็จะเห็นว่ามี branch แยกออกมาแล้ว แตกมาจาก commit ที่ชื่อว่า file created เนาะซึ่งถ้าผมอยากจะสลับ branch ผมทำยังไง ผมก็แค่ดับเบิลคลิกไปที่ branch ที่ผมต้องการ อย่างตอนนี้ตัวไฟล์ผมเนี่ยอยู่ที่ branch test 2นะครับผมย้ายไป branch test 1อ่ะดับเบิลคลิก แล้วเราลองเปิดปิดตัว text ตัวนี้ใหม่ดู นี่กลายเป็น world hello แล้ว ถ้าอยากได้ hello world ก็ย้ายกลับไปที่ branch main ถูกไหมย้ายกลับไปที่ branch main ไฟล์ test เราก็เป็น hello world นี่ไงนะครับ อันนี้ก็คือการสร้าง branch เบื้องต้นนะครับ อย่างต่อมาการ merge commit นะครับ การ merge คือการรวม commit ต่างๆ ของแต่ละ branch มารวมเข้าด้วยกัน อย่างตอนแรกเรารู้จักวิธีการสร้าง branch แล้วถูกไหม ทีนี้ถ้าสมมติว่าอยากจะเอา branch ต่างๆเนี่ยมารวมกันเนาะ เราก็สามารถทำได้ด้วยวิธีการ merge นั่นเอง อย่างภาพในตัวอย่างนะครับ เราก็จะเห็นว่าเขาจะมี2 branch เนาะ มี branch main กับ branch window 2 branch เนี้ยเขานำมา merge กันตรงนี้เห็นไหม วิธีการดูใน Git Kraken เนี่ยมันค่อนข้างดูง่ายนะครับ ก็คือเราดูตามเส้นเลยเนาะ เส้นนี้มารวมกับเส้นนี้กลายเป็นจุดนี้ อะไรประมาณนั้น ทีนี้ในกระบวนการ merge เนี่ยครับ ในการ merge ไฟล์แต่ละครั้ง มันอาจจะมีการทับซ้อนของไฟล์กันได้ การทับซ้อนเกิดจากอะไร เกิดจากการที่เราแก้ไขตัวไฟล์เดียวกัน ใน จุดจุดเดียวกันเนาะ ยกตัวอย่างเช่น ทางซ้ายมือตรงนี้เป็นส่วนของ branch window ทางขวามือเป็นส่วนของ branch main เนาะ ทั้งสองกิ่งนี้มีการแก้ไขตัวไฟล์เดียวกัน และแก้ไขในบรรทัดเดียวกันด้วย เห็นไหม ทาง Windows แก้ไขบรรทัดที่ 3 ว่าเป็น Windows version ทาง main บรรทัดที่ 3 เป็น Never gonna give you up <coughs> ทำนองมาเลยครับเราจะเห็นว่าทั้งสอง commit ทั้งสอง branch นี้มีการแก้ไขในจุดจุดเดียวกัน มันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า merge conflict ขึ้นเนาะเป็น conflict เพราะว่าตัว Git เนี่ยเขาไม่รู้ว่าเราจะเอาเวอร์ชันไหนนะเพราะมันทับกันอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด conflict อย่างนี้แล้ว เราจะต้องเลือกว่าเราต้องการจะเอาเวอร์ชันไหน อย่างในตัวอย่างเขาก็ติ๊กเป็นของ Windows เนาะก็คือเลือกของ Windows มานั่นเอง เพราะฉะนั้นก็คือระวังเรื่องของ conflict แล้วก็อย่าลืมแก้ conflict ต่างๆ ก่อนที่เราจะ merge ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวิธีการ merge เนาะเดี๋ยวมายกตัวอย่างให้ดูใน Git Kraken เลย ผมจะขออนุญาตลบตัว branch test 2 ออกไปก่อน เพราะว่ากันความสับสนแล้วกันเนาะอีกอย่างมันยังไม่ได้จำเป็นในการใช้ด้วย ผมจะลบไปก่อน ก็จะลบตัว test 2 ออกไปปุ๊บ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ branch test กับ branch main นะฮะสอง branch ทีนี้ผมต้องการจะ merge ตัว test เนี่ย branch test เข้ามาอยู่ใน branch main นะครับ ต้องการจะรวมตัว 2 กิ่งนี้เข้าด้วยกัน อ่ะ จะทำยังไง วิธีทำก็คือ เรา ไปคลิกขวาที่ branch test ตอนนี้ผมอยู่ใน branch main เนาะ ผมก็คลิกขวาที่ branch test แล้วก็ เลือก unmerge test into main อันนี้ ปุ๊บ อ่ะ ทีนี้ครับเรื่อง conflict ที่ผมได้พูดไว้เมื่อกี้ อ่ะ ก็เกิดขึ้นแหละ เพราะเนื่องจากทั้งสอง branch นี้มีการแก้ไขไฟล์เดียวกัน แล้วก็เป็นจุดๆเดียวกันด้วยนะครับ วิธีการแก้ไข conflict ใน Git Kraken เนี่ยเขาค่อนข้างมีฟังก์ชันที่สะดวกให้เรามากๆ ก็คือเขามีตัวแบบช่วยเปรียบเทียบให้เรานะฮะ อย่างอันนี้มันแจ้งเตือนที่ไฟล์ test ถูกไหม เราก็คลิกเข้ามาเลยครับ ปึ๊บ พอคลิกเข้ามาแล้วเขาก็จะแสดงให้เราดูว่า ทางซ้ายมือเป็น branch ของ main ทางขวามือเป็น branch ของ test แล้วมันมีตัวเนี้ยทับกันอยู่เนาะในบรรทัดที่ 1 ทางซ้ายเป็น hello world ทางขวาเป็น world hello ซึ่งอ่ะมันทับกันอยู่ ตัว Git มันก็ไม่รู้ว่าจะรวมยังไง เราจะเอาตัวไหนมารวมถูกไหม เพราะฉะนั้นเราต้องมาแก้ไข config เองนะครับทีนี้ถ้าสมมติว่าเราอยากได้แค่ทางฝั่ง main อย่างเดียว เราก็กดแค่เนี่ยกดติ๊กไปนะครับ ทาง output ก็จะออกมาเป็น hello world อย่างนี้ หรือถ้าเราไม่อยากได้ main แต่ว่าเราอยากได้ฝั่ง test อ่ะเราก็ติ๊กฝั่ง test ไป ก็จะเป็น world hello นะฮะทาง output แบบนี้ หรือแบบ advanced หน่อยอยากได้ทั้งคู่เลย อยากจะจับมันมารวมกัน แล้วก็ติ๊กอันที่เราต้องการก่อน แล้วก็ติ๊กอีกอันนะครับ เขาก็จะเนี่ยเหมือนทำการรวมไฟล์ให้เราแบบนี้นะครับผม ก็สมมติผมอยากได้2เวอร์ชันมารวมกันแบบนี้ แต่ว่าอยู่คนละบรรทัด ผมก็ทำการติ๊ก 2 อัน แล้วก็กด save ปึ๊บ อ่ะ พอ save เสร็จ ก็จะเห็นว่า conflict เราเนี่ย มันก็จะหายไปแล้วนะครับ แล้วทีนี้ผมก็จะทำการ commit and merge นะ เพราะว่าเราทำการแก้ไข config และเราก็จะ merge เข้ามา ซึ่งชื่อเวอร์ชันชื่อ commit ผมก็จะตั้งเป็น default ของมันเลยก็คือ merge branch test into main แบบนี้นะครับ อ่ะ ก็กดไปเลย commit and merge นี่ครับ ทีนี้เราก็จะได้ branch test เนี่ยเข้ามาอยู่ใน main และเป็นการ merge 2ไฟล์รวมกัน เช็คเพื่อความแน่ใจ อ่ะ มาเช็คดู test ของเราเป็น hello world แล้วก็ world hello เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ merge นะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าเรื่องพวกนี้นะครับ เรื่องพื้นฐานที่ผมได้สอนไปในวันนี้ จะได้ใช้เยอะมากๆ ถ้าหากว่าเราใช้ Git และทำงานในโปรเจกต์ใหญ่ๆ เนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ อยากให้ทุกคนฝึกเรื่องที่ผมได้สอนไปวันนี้ให้คล่องก่อน ในเครื่องของตัวเองนั่นแหละ ใน local repository นะครับ ลองทำความเข้าใจคอนเซปต์ให้เราเข้าใจมันจริงๆ เพราะว่าเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับ เราจะมาเริ่มเรื่องของ Remote Repository กัน ก็คือเราจะเริ่มไปใช้ Git ที่อยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์และอยู่ในคลาวด์ GitHub นะครับ เพื่อทำงานร่วมกับคนอื่นอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งมองตรงว่ามันเป็นเรื่องที่มีประโยชน์มากนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมทวนพื้นฐานให้ดีๆ ให้เข้าใจก่อนนะฮะ จะได้ไม่งง สุดท้ายนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นช่องทางติดต่อกับพวกเรา 2 คนนะครับ อันนี้เป็น Discord ผม แล้วก็ทางขวามือเป็น Discord ของมาเฟีย สามารถติดต่อได้ทั้ง 2 คนเลย แล้วก็ QR code ตรงนี้เป็น QR code ของกลุ่ม GHD นะครับ กลุ่มที่รวมคนที่สนใจอยากจะทำเกมเอาไว้นะฮะ ถ้าใครอยากเข้าก็สามารถจอยได้สแกน QR code ได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ